เอาละเมื่อมือข้างนี้ของฉันร่ำร้อง มันจะส่องประกายเพื่อจัดการกับแก จงรับไปความรัก ความพิโรธ โอ้โห และความเศร้า ท่าพิฆาต Shining Finger ไอสัตว์ไม่โดน <laughs> เอาละ เมื่อมือข้างนี้ของฉันร่ำร้อง มันจะส่องประกายเพื่อจัดการกับแกโอ้โห จงรับไปท่าพิฆาต Shining โว้ย มา เรามีตายเกิดสองที เรามีกระบี่เพลิง และที่สำคัญ เรามี Shining Finger เอ๊ะทำไมมันดูไม่เหมือนกับบอสตัวอื่นโอ้มันซุ่มอยู่ในหมอก นี่กระบี่เพลิง มันต้องดอกนี้ โอ้โห โอ้น้ำแข็งกัด อือ เชี่ยมันโคตรแรง ไม่ได้การโอ้โหต้องกู้สถานการณ์ น้ำแข็งน่ะมันต้องละลายด้วยไฟ นี่ เฮ้ยเฮ้ยละอองมา ได้เวลาแล้วสินะ เอาละ เมื่อมือข้างนี้ของฉันร่ำร้อง มันจะส่องประกายเพื่อจัดการกับแก จงรับไปความรัก ความพิโรธและความเศร้า เอาละ ท่าพิฆาต Shining Fire เฮ้ยเอ้ย แม่งว้าวสามทีติดกันเลยทีเดียว ว่าแต่มันกำลังทำอะไรวะเนี่ย ต้องทำอะไรยังไง โอ้โหจังหวะนี้ผมรู้แล้วเอวิ่งดิเอ โอ้โหลงมาก็ฮอนคูใส่กูเลยนี่ ใส่คืนบ้าง พี่ ยาผมจะหมดแล้วพี่ใจเย็น ต้องรีบตีให้มันล้ม น่าจะเป็น หนทางที่ดีที่สุด อือหือ ชิบหายอมตะทำงานไปแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลือตายเกิดวะต้องสองที เออล้มไป ไปข้างหน้าทันไหม ไม่ทัน อืม เฮ้ยเฮ้ย ถ้าอะไรไม่รู้แลกชีวิตเลยกัปตัน อย่าไปเขินเออ โอ้โห แต่บอสตัวนี้คือสวยอลังการจัดๆถ้าไม่ติดว่ามันชอบแจกฮอนคูนี่คือโอเคเลยเฮ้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 ย แม่งลงมาแจกฮอนคูให้กูรัวๆเลยทีนี้ ไม่น่าไปทักมันเลย โอ้โห โอ้โห ยิ่งบ่นพี่ก็ยิ่งแจกให้ให้ตายสิ นั่นไงฮอนคูชุดใหญ่ ยาหมดแล้วด้วย มีทางเดียว คือต้องรีบตีให้มันล้ม เออนั่นแหละเมื่อมือข้างนี้ของฉันลุกไหม้เป็นสีแดงฉานมันจะทำให้ฉันฝ่าฟันจนได้รับชัยชนะมา จงรับไปความรัก ความพิโรธ และความเศร้าท่าพิฆาต Shining Finger อ้าว ทำไมไม่ล้มโอ้โห เสียจนได้หนึ่งตายเกิด ไม่เป็นไร ยังไงก็ยังเหลืออีกหนึ่ง นี่ เอ้ย จงรับไป ดาบแดงแยง ลูกกระตา นี่ อีกแค่นิดเดียว นี่มันฮอนคูชุดใหญ่ กัปตัน เคยบอกว่าเราไม่แลกชีวิต แต่เราต้องแลกชีวิตแล้วกัปตัน เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ อย่าเพิ่งไป อีกแค่นิดเดียว ให้ตายสิฮอนคูเลยตอนนี้เนี่ย แซมนายอยู่ไหนน่ะ นายต้องมาช่วยแล้ว จังหวะนี้แซมก็คงช่วยไม่ได้แล้ว เราคงต้องช่วยตัวเองแล้วกัปตัน อีกแค่ดอกเดียว โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห ผ่านได้ในการลงครั้งแรกเฉยเลยครับทุกคน พลังแห่งดาบเปลวไฟและ Shining Finger นี่มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ครับผมก็ตอนนี้ผมจัดการบอสไปแล้วทั้งหมด สี่ ตัวนั่นก็คือ อสูรสามเสียน กรามกัดกินแมลงแห่งปัญญา แล้วก็มังกรตัวเมื่อกี้ ส่วนอีก สี่ ตัวที่เหลือเนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้ในไลฟ์สดนะครับ คืออยากจะมี moment แบบว่าผ่านบอสกลางไลฟ์อะไรอย่างนี้กับเขาบ้าง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ลุยบอสตัวที่เหลือ แต่อาจจะฝึกเล่นเป็น Executor หรือไม่ก็เล่นเป็น Winder แต่ว่าลง map เก่าๆไปก่อนนะครับผม ฟาร์มของเก็บ quest ตัวละครอะไรก็ว่าไป และในวันนี้กระผม Zet Hope ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับชเวฟ